สวัสดีครับ มาพบกับ HONDA Accord 2.0EL นะฮะ ท็อปสุดปี 2014 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 458,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฟรีดาวน์ครับ ผ่อนประมาณ 8,650 บาทครับ 84 งวดหรือ 9,400 ครับ 72 งวด รถสบางเดิมครับ ไม่มีชนครับ สีเทาดำครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2000 ซีซี สวยกริบครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ภายในสวยนะฮะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะหนังสีเบจครับ ปุ่มพุชสตาร์ทพวงมาลัยมัลติ แอร์แบ็ก ระบบเบรก ABS เครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลังนะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะสภาพใหม่กริบนะครับ ไม่ย่นไม่ขาดไม่แตกมีแอร์คนนั่งนะครับ ผ้าหลังคาก็สวยๆเลยครับ มีม่านบังแดดหลังไฟฟ้านะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ปกติครับ น็อตไม่มีขยับครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829